นี่เรียกได้ว่าเป็นรถไถที่มีแรงม้าเยอะที่สุดในรุ่นนะครับในตระกูลเดียวกันนะสำหรับรถไถ เอ็น ที ห้าสี่สอง สี่สอง แรงม้าของ อิเซกิ นะครับโดยวันนี้เนี่ยเราจะมานำเสนอจุดเด่นของรถ เอ็น ที ห้าสี่สอง สี่สอง แรงม้าของเรานะครับจุดเด่นข้อแรกก็คือมีเครื่องยนต์สามสูบเทอร์โบนะครับต้องถือได้ว่าเป็นรถรุ่นเดียวนะครับในตระกูลที่ไม่เกิน สี่สิบห้า แรงม้าที่มีเทอร์โบนะครับส่วนใหญ่เป็นรถสามสูบที่ไม่มีเทอร์โบกันนะครับจุดเด่นข้อที่สองของเขาคือเพลาเนี่ยครับเป็นลักษณะเพลาตรงนะครับนี่ยอดนิยมเหมือนเดิมเนาะนี่นะครับจุดเด่นข้อที่สองของเขาคือเป็นลักษณะเพลาตรงนะครับที่เขานิยมกันมากๆนะครับในสมัยก่อน ข้อที่สามนะครับน้ำหนักตัวนะครับคันนี้นะครับมีน้ำหนักตัวที่เยอะที่สุดถ้าเทียบกับรถรุ่นอื่นๆนะครับมีน้ำหนักอยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อย กว่ากิโลนะครับนี่ถือได้ว่าเป็นน้ำหนักเยอะที่สุดนะครับอย่าลืมนะครับว่าสามารถดาวได้ผ่อนได้เนาะโดยราคานะครับก็คือ ห้าแสนสี่หมื่นสี่พันแปดร้อย บาทนะครับอย่าลืมนะครับรถป่าอยู่ที่ ห้าแสนสี่หมื่นสี่พันแปดร้อย บาทถ้าใครสนใจก็ทักมาได้เลยนะครับดูที่โปรไฟล์หรือว่าดูที่คอมเมนต์ได้เลยนะครับ